Happy Birthday Happy Birthday เจ็ดสิงหาตั้มขอให้สำเร็จทุกสิ่งดังใจหวัง ขอให้ฝันเป็นจริงในสิ่งที่ทำให้ครอบครัวเปี่ยมสุขไปตลอดกาลอายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะรักให้หมดใจ โจโจเขาเป็นคนรักพ่อแม่ โจโจสมเป็นลูกกตัญญูอย่างโดยแท้ โจโจยังท่านแก่เฒ่าสุขล้ำกายใจ Happy Birthday Happy Birthday สามสิบสอง ปีตั้มโจโจสุดยอดช่างสักชั้นนำโจโจครบ สามสิบสอง ปีมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ พบกับ Rapake กระต่ายทองคำอีกแล้วนะครับครับ คลิปนี้ก็มาพบกับ rap Happy Birthday ให้กับน้องตั้มนะ ซึ่งเป็นช่างสักชั้นนำนะครับ Rapake ก็ตั้งใจแต่งแรป Happy Birthday ครบ สามสิบสอง ปี ให้กับน้องตั้มในวาระที่เกิด เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า อายุครบรอบ สามสิบสอง ปีนะครับ ก็ขอให้น้องตั้มมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายปลอดโรคปลอดภัย โดยเฉพาะปลอดจากโควิด แล้วก็ขอให้พ่อแม่ตั้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดจากโรคโควิด เช่นเดียวกันครับ มีแต่ความสุขมากๆนะครับ ทั้งครอบครัว Rapake ก็มารับอวยพรให้จากหัวใจ คลิปนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ โจโจ